อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจนดูดนิ้ว อ่ะ กิน กินข้าวกับอะไรบ้าง กินอะไรนี่
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้วะ ไหนดูดิ คำข้าวใหญ่ไหม โอ้
ข้าวเหนียวมันติด
ข้าวเหนียวติดบ่ มีอะไรบ้าง จิล้อบ่ จิล้อไปขุดเองเหรอ ไหน ดูดิ
นี่
นี่ที่จิล้อ ป๊าด มีอะไรอีก นี่อะไรนี่ เห็ดอะไรนี่ เห็ดหอมบากเหรอ บ้านเราเรียกเห็ดหอมบากเหรอ
โอ้ย มันติดตีนมือเขาเลยอะ
กิน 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 กิน
เบอร์ดูเนี่ยมันติด
กิน
ติดเลย
เอ้ย โอ้ ว้าค่ะ ยำบ่ทันเบิดก็กินแล้วเนาะ เอ้า โอ้ย ช่วย กินอย่างนี้เลยถึงอ้วนเหรอ กินแบบนี้เลยถึงอ้วน เอ้ย เออ เด็กบ้านๆ เราครับ เด็กบ้านๆ กินข้าว กินกับข้าวแบบนี้ครับ เออ กินแต่น้ำก็อ้วนได้ครับ <laughs> โอ้ กินแต่น้ำก็อ้วนได้ เออ แคลเซียมไม่กินเหรอ แคลเซียมนะ จิล้อนะ ไม่กิน โอ้ย เห็ดอะไรนี่ อันนี้เห็ดอะไรนี่
เห็ดผึ้ง
อันนี้เห็ดผึ้ง เออ อันนี้เห็ดหอมบาก
มือปังเนี่ย
เออ มือปัง เอา มีน้ำพริกนิดๆ หน่อย น้ำพริกง่ายๆ ครับ อันนี้อะไร อันนี้เห็ดผึ้ง โอ้ น่าทาน น่าทาน มือปังบ่ เอา กินต่อ กินต่อ เอา อันนี้มะม่วง มะม่วงตามฤดูกาลครับ มีมะม่วงด้วย หลังอาหาร มะม่วงตามฤดูกาลบ้านเรานะครับ เอา
เออ อะไร
เออ
มาดูของปังทำอะไร
<laughs> กินสิปังนะ อาจจะ บุมบุมบุม เอ้า เบิ้ลเลยเหรอ โอ้ย เคี้ยวให้ละเอียดก่อน